เร่งเร่งกันแล้วเนี่ย
เอาเลย นำ
นำอย่างเดียว
นำอย่างเดียว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนชาว FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับผมครับพี่น้องด้านหน้าของซามนาก็คือเป็นโรงเก็บแบตเตอรี่นะครับผมกำลังตั้งโครงพี่น้องพอตั้งโครงแล้วก็จะเอาไปไว้บองแท่นวางที่น้าชัยก่อแล้วก็ฉาบก่อแล้วก็เทปูนว่างครับผมพระท่านได้สาบครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับทีมช่างนะครับผมสวัสดีครับผมนี่ช่างโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างพรโอ้กลมหน้ากลมตาฮักเนาะช่างพรไหม
กำลังไล่
เร่งเป็นเร่งมาช่างพร โอ้เร่งฮักแน่ๆครับผม
ครับ
เมียนไปแล้ว
สร้างกิตติมศักดิ์เป็นทุกอย่างที่เราสร้างพรสร้างประจำแซมภาคฟิแลนด์เฮา เป็นทุกอย่างนะครับ
เอ็ดโรงเรียน
มีอะไรเรียกใช้ช่างพร
เก็บแบตเตอรี่
แมน ช่างพรของเราช่างแสงทองฟินแลนด์นะครับผมดูแลซอยกันนะพี่น้องเบื้องย่างสกันนะสร้างพรแล้ว
ก่อน
ช่วง
นั่นไล่เก็บ
เขาออกแล้วเขาก็จะไปตั้งไว้ผลมาสร้างพรมัน
ครับ
แล้วก็ยิงฟุกลงไปใช่ไหม
แอนไปบ้างแล้วครับ หลังคาสั่งมาเบิดแล้วครับบรรจงบรรเจ็ดมาเบิดละ
โอ้เดี๋ยวพาไปเบิ้งเดี๋ยวพาไปเบิ้ง
หลังคาพียูฟอร์มอย่างดี
หลังคาบางอย่างดีเด
อย่างดี้เลยป่ะครับผม
โอ้ยหลังคา
ชนวน
โอ้ยซ้ำ
ก็ใส่ที่อยู่โฟม
การชนวนความร้อนอย่างดีเนาะ
ให้กันความร้อนในห้องมันสิเอาลงมาครับ
เพราะว่ามันต้อง ระบายอย่างดีเห็นป่ะ
ให้ระบายอากาศ มีบานเกล็ดมีหยังระบบระบายบ่แม่นห้องอับเด้ห้อง
ครับเพจแบบอย่างดีเลยเนาะ
งานห้องต้องเฮ็ดเพื่อการใช้งาน
ครับผม
กำลังระบบนี่20 กิโลวัตต์ ใส่แอร์ อันนี้มัน 20,000 กว่าเนี่ยแม่น 28,000 สองตัว
แมนแมน
กับเตาอบขนมปัง
แมน
น้ำร้านกาแฟ
30,000 กว่าเด้
เหรอ
เออ20,000 กว่า20,000 กว่า
28,000สองตัว
แมนแมน28,000สองตัว
แล้วก็เตาอบ ขนมปังข้าวเจ้าแล้วก็เครื่องชงกาแฟสำคัญสุด
ครับผม ครับผม ครับผม
แพงหลาย
แมนแมน
โอ้ยพี่น้องผู้ไปต้องมาซิมกาแฟ
แสบแห้ง
แซ่บแห้งเครื่องชงกาแฟเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม
เอ้ย
อันแบตเตอรี่เฮาหนักบ่กะว่า
แบตเตอรี่ที่อยู่ทั้งแท่นเนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบ2 ตัน
เกือบ2 ตันเนาะ
ครับเต็มระบบเลย 2 ตัน
ครับผมแต่ว่าอันนี้เขาว่างไว้ข้างหอพักไม่มีผลกับหอพักด้วยพี่น้องเด้อไม่มีผลเพราะว่ามัน
บ่มี ผลเลยครับบ่มีผลเพราะระบบระบายอากาศมันดี
ครับมันเป็นคนละชิ้นอยู่แล้ว
แบบคนละส่วน
ความหนักความอะไรไม่เกี่ยวกับหอพักหรอกนะครับนะครับผมโอเคครับพี่น้อง
ไม่เกี่ยวหอพักครับ แผ่นของเขาต่างหาก
เพื่อน ขาดคนเร่งไม่เร่งกันนะ
ขาดคนเร่งวะ
ไม่เร่งกันนะ
ขาดคนเร่งครับผม ขาดคนเร่งอาจารย์ตอดทศสวัสดีครับอาจารย์ตอด
เร่งเพื่อน
ไอ้สร้างความว่าขาดคนเร่งเร่งกันแล้วเนี่ย
เอาเลย นำ
นำอย่างเดียว
อย่างเดียว
นำอย่างเดียวสร้างพันอาจารย์ตอดมาครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ครึมฟ้าครึมฝนนะพี่น้องนะครับ ครึมฟ้าครึมฝนนะครับ ด้านหน้าเทปูนแล้วก็พอดีแต่บังจอดรถลูกค้าครับพี่น้องนะครับผมที่จอดรถลูกค้าเต็มเลยนะครับตอนนี้นะครับผม จะพาไปเบิ่งด้านข้างครับพี่น้องนะครับ ก็ ออกแล้วเขาก็สิมาว่างหมดเลยครับผมออกแล้วเราก็จะมายิงฟุกลงตรงนี้นะครับผมนะครับ อันนี้คือที่น้าชัยมาเทปูนเมื่อวานนะครับผมตอนนี้แห้งแล้วนะครับผม เทปูนใส่เหล็กอย่างหนานะครับผมนะครับแบตเตอรี่ก็สิยุ่งนี้แล้วครับพี่น้องแบตเตอรี่ครับผม โค้งตัวนั้นก็จะมาครอบตัวนี้ไว้ครับผมก็สิใส่กันชนความร้อนครับผมนะครับพาไปเบิ่ง บรรยากาศ นะครับ ชมบรรยากาศไปนำ นี่คือหลังคาฉนวนกันฉนวนความร้อนนะครับผมนะครับ นะครับผมจะเฮ็ดแบบดีให้ระบายอากาศได้ครับพี่น้องให้อากาศถ่ายเทได้นะครับผมบ่ให้มันมีความร้อนนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือแผ่น สังกะสีครับพี่น้องครับนะครับไปเบิ่งด้านหน้าครับผมตอนนี้นะใช่เพิ่นเอารถไถมาไถปรับดินด้านข้างครับผมเพื่อให้รถจอดรถได้แน่ครับพี่น้องนะครับ ครับ ครับผมด้านนี้ก็ด้านข้างกำแพงทางเขาด้านหน้าหอพักนะครับผมเพราะว่านะใช่ เอารถไถมาไถปรับพื้นที่ ปรับดินที่เป็นกองดินอยู่นี่ออกแล้วพี่น้องนะครับผมนะครับก็คือกว้างขวางนะครับผม กว้างขวางนะครับด้านหน้านะครับ นะใช่เอามาไถตะสอกครับผมขี่รถสวนทางกับสร้างหน่อยอยู่เมื่อกี้นี้นะครับเพิ่งเสร็จไปแล้วครับ เฮาก็แล้วเมื่อกี้นี่ครับพี่น้องนะครับเสร็จไปเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับผม เพราะว่าด้านหน้าจะเกียร์มีกองดินอยู่นี่ครับผมกองดินกองนั้นอยู่นี่มันบ่งามหูงามตาพี่น้องนะครับ น้าชัยก็เลยเอารถไถนะครับมาไถออกปรับพื้นที่ให้นะครับผมนะครับ ตอนนี้ทีมแดนเซอร์เขาก็สอบอยู่ในโดมครับพี่น้องนะครับผมเมื่อกี้กับไทยหันพี่น้องเพราะเพิ่นเปิดเพลงกันเลยมาพี่บัดนี้ <laughs> ครับ น้าชัยนะครับ ปรับพื้นที่ให้แล้วนะครับผม อันนี้ก็สามารถจอดรถได้อีกครับพี่น้องวันนี้เพราะว่าเพิ่นไถออกจังหน่อยเพราะได้จอดรถได้ชิดด้านนี้ได้นะครับผมนะครับ ไถให้นะครับผม ด้านนี้ก็จะได้เอาหินมาลงครับผมครับด้านนี้ จะได้หินมาลงให้นะครับด้านนี้ถนนทางเข้า อันนี้ที่รถลูกค้าได้พี่น้องรถลูกค้านะครับผมที่มากินกาแฟนะเมื่อกี้เนี่ยออกมาแล้วนะครับผม ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับ ปูนด้านหน้าก็ได้เททางเข้าถนนให้ได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อครับผมสร้างปูนมาเทให้เลยครับพี่น้องบอสเราจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ทางเขาเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ บอสเพิ่นก็สร้างปูนมาเทให้เลยครับพี่น้องอย่างดีนะครับผม นี่ครับอย่างดีเลยไม่มีหลุมไม่มีบ่อตะเกานี่เป็นน้ำจะเป็นแอ่งตรงนี้นะครับผมนะครับ นี่คือป้ายทางเข้าคาเฟ่ครับผม ทางเข้าคาเฟ่นะครับ บรรยากาศล่าสุดในภาพไปเบื้องด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงเทปูนเมื่อวานว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตอนนี้รถ ลูกค้ากับเขามาจอดเต็มแล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับผมนะครับ ไทยออกแล้วกว้างนะพี่น้องเนาะ นะครับสุดยอดน้าชัยนะครับผม ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยครับพี่น้องนะครับ กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามช่องช่างน้อยพาเพลินไว้ครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องด้านหน้านะครับยังไม่เสร็จแล้วครับผมด้านหน้า เดี๋ยวจะเทปูนปรับด้านหน้าใหม่ครับผมนะครับ เดี๋ยวจะเทปูนปรับด้านหน้าใหม่นะครับลูกค้าคนเลยมากินกาแฟได้กลับเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องนะครับ ลูกค้านะครับผม ครับ กว้างขวางพอดีได้จอดรถลูกค้าพี่น้องจอดรถลูกค้ามากินกาแฟนะครับผม ครับผม กว้างขวางมาก อันนี้จะปรับไม้เฮ็ดร่องน้ำไหมครับพี่น้องด้านหน้าทำร่องน้ำใหม่นะครับผมด้านหน้านะครับ ทำร่องน้ำใหม่ สร้างเพื่อก็จะสกัด เอาปูนออกนะครับผมเพราะว่าเวลา ปูนฟ้ามันให้น้ำไหลลงครับผมเวลา ทั้งหมดน้ำไหลมาทอมันต่างกันสิเปิดฟ้าตัวนี้ขึ้นครับพี่น้องนะครับ เปิดฟ้าตัวนี้ขึ้นนะครับผมนะครับ เปิดฟ้าขึ้นได้ ตอนนี้ก็กำแพงคาวบอยแล้วก็โอเคแล้วนะครับผมโอเคแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะแทสีครับผมเดี๋ยวจะทาสีนะครับ ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะครับไม่ขัดสายนะครับผม โอ้พี่น้องนะ ทำไมเขาเรื่องอารามเต็มท้องทุ่งนาบรรยากาศดีๆครับผมเดี๋ยวถ่ายมุมไหนนะ พอเรามองมาบรรยากาศบ่อนนั้นด้วยครับผมนะครับไม่บังทิวทัศน์นะครับ เดี๋ยวผมนี่ครับ ตอนนี้เขาเรื่องอารามเลี้ยวไป รวงเต็มข้าวเต็มรวงทองนะครับเต็มให้หน้าเลยพี่น้องนะครับข้าวสีทองเต็มทุ่งนาเลยนะครับต่อไปนี้ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศล่าสุดนะครับตอนนี้ครับผม โอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งคือเก่าคือเดิมแล้วครับพี่น้องนะครับความคืบหน้าของแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ครับผมตอนนี้
คนหนัง
มาหอดบ้าน
คนหนัง คนหนัง
หาเห็ดดุทุกครับกันทุกครับทุกครับก่อนทุกครับก่อน
ครับ
ทุกครับก่อนเร็วทุกครับ
ครับ
กินบราวนี่นะครับบราวนี่ซื้อบราวนี่จากคาเฟ่นาริตะมาให้น้องอามครับผม อะไรไหมลูก
คนหนัง
นะครับซื้อน้ำชาเขียวแล้วก็บราวนี่นะครับผม มาเบิ่งพี่น้อง
กินน้ำน้ำ
เห็ดปวกครับผม เห็ดปวกนะครับ
กินน้ำน้ำ
โอ้กินน้ำลูก แบบ คนขูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดยังกินเนี่ย
อาเป็นคนตัวพายกล
ทั้งลูก จะผัด
ผัดน้ำมันหอย
น้ำมันหอยพี่น้อง ครับผัดน้ำมันหอยแล้วก็จะแกงครับผม ก็คือมันแถวนี้
คนหนัง
มันจังเลยนะ หลังได้หลายนะเอาพี่น้องตอนนี้เห็ดกำลังออกนะครับเห็ดกำลังออกครับตอนนี้ เห็ดปวกนะครับมันอีสานเฮาเอิ้นเห็ดปวกแล้วคนเอิ้นเห็ดโคนครับพี่น้องนะครับเห็ดปวกเห็ดโคนโอ้ พี่น้องงามๆมึงดู พี่น้องเอา จะผัด ครับผม
ผัดพวกดอกจังสิมันจะหวาน
ครับ ผัดพันมันหอยแบบแซ่บนะครับพี่น้อง บราวนี่น้องอาร์มชอบมากนะครับบราวนี่น้องอาร์มกับน้องอ้อม อาร์มกับน้องอ้อมซื้อบราวนี่เป็นน้องอาร์มกับน้องอ้อม
ที่หอมเสดาคือ
นะครับบราวนี่ บราวนี่บราวนี่นะครับผม ครับพี่น้อง กลับมาอัปเดตให้ FC พาไปพี่น้องเบิ่งทุกท่านนะครับผมเนาะ เบรกพอดีในจังหวะล่างเห็ดก็เลย อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำครับผมนะครับเนาะ แล้วพี่น้องเลยกินแกงเห็ดหัวเห็ดน้ำกันครับพี่น้องนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพบกันคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบนะครับโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ท่านนี้ก็กลับมาสวัสดีไม่ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบาย
บาย
เต็มปาก